เดี๋ยวผมกับน้องบีมเนี่ยจะมาทำ challenge กัน
New York.
เฮ้ย71 71 71โดนแล้ว อร่อยไหม ทำไมมันผิดเยอะขนาดนี้เนี่ย อันนี้เลยเหรอเอาก็เอา สวัสดีครับผมวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษก็คือน้องบีมหรือว่าแม่ค้าเนียวหลามนะผมสวัสดีครับน้องบีม
ค่ะ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้เนี่ยอยากฝึกภาษาอังกฤษเพราะว่ามี FC ต่างชาติเนี่ยเข้ามาติดตามเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องบีมเนี่ยบอกผมว่าตั้งแต่ลงคลิปไปเนี่ยมี FC ต่างชาติเนี่ยเข้ามาติดตามเยอะมาก และก็มีหลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์และก็ทักข้อความมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยก็ได้ตอบบ้างไม่ตอบบ้างเพราะว่า skill ภาษาอังกฤษของน้องเนี่ยไม่ค่อยที่จะเก่งเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมก็จะชวนน้องบีมนะผมมาทำ challenge ฝึกภาษาอังกฤษนะผมพอดีเนี่ยผมบังเอิญไปเจอแอปฝึกภาษาอังกฤษแอปหนึ่งชื่อว่า ELSA Speak นะผมแอปนี้เนี่ยดีมากเพราะว่ามันมี AI นะผมที่จะมาประมวลผลให้คะแนนเรานะครับเวลาเราพูดไปเนี่ย AI มันก็จะคำนวณมาเลยว่าเฮ้ยอันนี้ทำมาได้กี่เปอร์เซ็นต์เราออกเสียงถูกผิดมากน้อยแค่ไหนนะผมและเดี๋ยวผมกับน้องบิมเนี่ยจะมาทำ challenge กันถ้าเกิดว่าใครทำเปอร์เซ็นต์ได้ต่ำกว่า 80% เนี่ยต้องโดนทำโทษด้วยการกินมะนาวหรือว่ามะระนั่นเองนะผมแอปนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นแอปที่ดีมากๆนะผมเพราะว่าเป็นแอปฝึกภาษาที่ติดอันดับ 5 แอปฝึกภาษาของโลกเลยนะผมและก็มียอดดาวน์โหลดกว่า 54 ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกนะผมที่สำคัญเนี่ยก็คือทาง Google เนี่ยเขาลงทุนเองเลยนะ
สุดยอดมาก
โอเคพร้อมที่จะไปกินมะนาวยัง <laughs> ดูท่าน่าจะหมดอ่ะวันนี้โอเคได้เดี๋ยวเราไปเริ่ม challenge แรกนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ challenge แรกนะครับมันเป็น challenge การออกเสียงนะผมเราต้องเลือกที่โหมดระดับสูงนะเพื่อที่จะให้ AI เนี่ยมันประมวลผลออกมาได้แบบละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเริ่มก่อนละกันคำแรก
Paris.
Paris เฮ้ย 98 คะแนนนะผมนี่ไหมถ้าเกิดว่ามันเกิน 80 เนี่ยจะไม่โดนทำโทษสีเขียวเนี่ยหมายถึงว่าออกเสียงถูกต้องหมดนะผมตาน้องบีมนะครับฟังก่อนนะฟังก่อน
Paris.
โอเคจัดไป
Paris.
เฮ้ย96คะแนนนะโอ้สุดยอดสุดยอดไม่โดนไม่โดนมาดูอันต่อไป
New York.
New York New York เฮ้ย89คะแนนนะผมโอ้ยแต่ว่ามีสังเกตตรงที่คำศัพท์นะครับนิวยอร์กนะครับผมมันจะมีสีส้มด้วยนะครับสีส้มเนี่ยหมายความว่าเกือบถูกนะผมจริงๆมันจะมีสีแดงด้วยสีแดงนั่นหมายความว่าไม่ถูกนะผมพร้อมยัง ให้ฟัง
New York.
โอเคพูดเลย
New York.
เฮ้ย71 71 71โดนแล้วน้องบีออกเสียงคำว่า new ไม่ถูกต้องนะผมคำว่า new เห็นไหมตัว E W นะครับสีแดงนี้ครับผมนั่นหมายความไม่ถูกต้องนะครับเราสามารถกดมาดูได้อย่างนี้เลยมันจะบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยต้องออกเสียงยังไงนะครับ
Ooh.
ให้น้องบีมเลือกเลยกันว่าอยากกินอันไหนนะครับผมระหว่างมะนาวกับมะระนะครับผม อร่อยไหม โดนไปแล้วชิ้นแรกนะครับน้องบีมประเดิมไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูคำถัดไปกันนะครับ
Sydney.
ซิดนีย์98คะแนนนะผมไม่โดนนะผมโอเคน้องบีมครับ
Sydney.
จะโดนอีกชิ้นหรือเปล่ามาดูกัน
Sydney.
คำตัดไปครับ
Moscow.
มอสโก เอ้ย85ผมออกเสียงตัวโอไม่ถูกน้องบีม
Moscow.
65% นะผมมาดูคำไหนผิดตัว O มอสโกนะผมตอนนี้มันออกมัสคาวนะผม
R.
ตัว O มันต้องออกเสียง ก็กินสิครับเอาแล้วกินอะไรหมดผมว่าหมดแน่นอน <laughs> อร่อยอร่อยมากเลย อีกสักอันนึงนะผมโอเค
Beijing.
Beijing เฮ้ย79ออกเสียงตัว J ไม่ถูก โอเค อร่อยมากตาต้องบีมอันสุดท้ายครับ
Beijing.
Beijing.
79เท่ากับผมครับทุกคนออกเสียงตัว J ไม่ถูกเหมือนกันนะผมมาดูตัว J มันออกเสียงไง มันต้องแบบ G Beijing อ๋อเดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันเพื่อนน้องบีมเดี๋ยวผมจะยอมกินแทนเองกันแล้วกันอันนี้ดีกว่า ต้องรีบกลืนมันจะได้ไม่เปรี้ยวโอเคจบไปแล้วสำหรับ challenge แรกนะผมเดี๋ยวเราจะมา challenge ที่2กันนะผมอันนี้เนี่ยจะให้น้องบีมเล่นคนเดียวเลยเราจะไป challenge การฟังกันนะผม
Bruise.
เห็นไหมอันเนี้ยมันจะมีเสียงบอกมาแล้วก็มี choice 2อันให้เราเลือกแล้วก็เลือกเลยว่าอันไหนที่ถูกเอาแค่แบบ5คำพออ่ะ
Bruise.
อันไหน เอ้ยถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูกอันต่อไป
Brush, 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 brush.
เอ้ยเก่งว่ะเก่งว่ะเก่งว่ะสองละสองละ
Flee, free,
เอ้ย
flee.
เอ้ยอันนี้นะสังเกตว่ามันจะมีคำมาให้นะผมแล้วก็มี choice เป็นเสียง2อันให้เราเลือกอันที่ถูกต้องนะผมอีก2อันอีก2อันโอเค
Lather, rather, rather.
ในใจเหรอเอ้ยเฮ้ยเก่งว่ะเก่งว่ะ
Glamour.
เฮ้ยโหเก่งอ่ะอันนี้ไม่โดนเลยอ่ะเฮ้ยเป็นไม่ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวอันที่3นะผมเป็นผมเล่นคนเดียวนะครับแล้วก็ให้น้องบีมเนี่ยเลือกทำโทษผมนะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยทำคะแนนได้ต่ำกว่า 80% ครับก็จะเป็นบทสนทนานะผมระหว่างผมกับ AI นะผม ภาวนาอย่าให้โดนกินเถอะจัดไป
So what time should we tell everyone to meet?
ฟังก่อนออกเสียงไงวะเนี่ย
Let's say around 8 p.m. for dinner, and then we can go from there.
Let's say around 8 p.m. for dinner and then we can go from there. เอ้ย69ทำไมมันผิดเยอะขนาดนี้เนี่ยผิดตรงไหนบ้างวะเนี่ยนี่มันบอกเลยว่าสีส้มเกือบถูกสีแดงไม่ถูกต้องให้น้องบีมเลือกกันว่าอันนี้เลยเหรอโอ้เห็นเงียบๆแบบนี้ได้เหมือนกันนะเนี่ยโอ้นิดนึงนะนิดนึงพอ โหทำไมขมวันนี้
That sounds good. How about our usual dinner spot?
ฟังก่อน
For sure. It's been a while since we've gone out with friends.
For sure it's been a while since we gone with our friends. 52อันนี้อะยากจริงมันแบบว่าระดับยากอะน้องบีม มะนาวมะนาวมะนาวโอเคโอเค โอเคยังดีกว่ามะระ
I can't wait. I'm so excited.
โอเคฟังก่อน
I know, it's been too long. We need to do it more often.
I know it's been too long. We need to do it more often. ผิดอีกแล้วรู้ตัวเลยเอ้ย88 88รอดรอดรอดโชคดีไปอย่างน้อยก็ได้เกิน80สักอันหนึ่ง
We sure do. Okay, I'll see you around 8. Okay, you too. See you later.
Okay, you too. See you later. เฮ้ยได้ไงวะเนี่ยโอเคตัว O ออกเสียงตัว O ผิดออกเสียงกับว่า C ผิดแล้วก็ later กับถูกจัดมาน้องบีไม่ต้องเกรงใจแล้วเอา อันนี้เลยเหรอเอาก็เอา พอจบบทเรียนมันก็จะให้คะแนนเรามานะผมได้มา2ดาวมันบอก well done ยอดเยี่ยมมากคุณได้2ดาวนะครับผมก็เห็นได้ชัดนะครับผมว่า skill บทสนทนาภาษาอังกฤษของผมเนี่ยไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นะผมคิดว่าผมต้องมาปรับปรุงตัวเองให้ได้มากกว่านี้นะครับผมว่ามันดีมากๆเลยนะที่ ELSA Speak เนี่ยเขามี AI ที่มาคอยตรวจจับการออกเสียงถูกผิดของเรานะครับผมแล้วก็บอกวิธีการที่ออกเสียงที่ถูกต้องว่าต้องออกเสียงยังไงนะครับเอาไปเลย 1,000 ไลค์ผมว่าอันเนี้ยดีมากก็จบไปแล้วทั้ง3 challenge นะผมจริงๆต้องบอกก่อนว่าระดับภาษาอังกฤษของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันนะผมแต่ว่าข้อดีของแอปเนี่ยก็คือว่าไม่ว่าผู้เรียนเนี่ยจะมีทักษะภาษาอังกฤษอยู่ในระดับไหนก็สามารถเรียนได้เพราะว่ามันจะมี AI ที่คำนวณการฝึกฝนของเราเนี่ยนะครับผมและก็สร้างเป็นบทเรียนออกมาให้เราได้เรียนนะผม
สุดยอดมาก
สุดยอดมากนะครับผมแล้วก็นอกจากการฝึกออกเสียงแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายฟังก์ชันนะผมที่จำเป็นต่อการใช้งานจริงๆเนี่ยให้เราได้เลือกฝึกนะผมตั้งแต่หน้าแรกนะผมก็จะมีบทเรียนประจำวันนะผมให้เราได้ฝึกนะผมหรือว่าจะเลือกปรับปรุงการออกเสียงของเรานะผมหรือว่าสามารถเลือกเรียนตามหัวข้อสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การทำงานการเรียนหรือว่าความสัมพันธ์ต่างๆและก็อีกหลายหัวข้อเนี่ยเยอะมากๆเดี๋ยวผมจะมาลองฝึกให้ดูสักสถานการณ์หนึ่งแล้วกันนะผมเดี๋ยวจะเลือก work แล้วก็ career นะครับเกี่ยวกับการทำงาน work at restaurant
Availability.
Availability โอ้
Check availability.
Check availability
Forward.
Forward
Look forward.
Look forward.
I look forward to seeing you.
I look forward to seeing you. สรุปคะแนนได้มา2ดาวนะผมความยากระดับกลางแล้วก็ตรงหน้า Discover นะผมก็จะมีเกมฝึกภาษาให้เราได้เลือกเล่นเยอะมากเหมือนกันนะผมนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี AI Coach ที่จะเลือกบทเรียนที่ให้เหมาะสมกับ skill ของเราเนี่ยมากที่สุดนะผมและอีกอย่างหนึ่งก็ยังมีเซตเรียนรู้นะผมที่ผู้เรียนท่านอื่นเนี่ยทำเอาไว้เราสามารถเข้าไปเรียนตรงนั้นได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะมาลองเรียนเซตการเรียนรู้ที่เพื่อนๆท่านอื่นเนี่ยทำเอาไว้ให้ดูก็แล้วกันสักหนึ่งบทเรียนนะผมอันนี้เลย TOEIC เริ่มเซตนี้
No, I have insomnia. It's almost impossible for me to fall asleep.
No, I have insomnia. It's almost impossible for me to fall asleep.
อ้าวเกือบถูกแล้ว ได้ 74% นะครับผมข้อดีของเซตการเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะมี user ท่านอื่นนะครับผมที่จะทำบทเรียนใหม่ๆให้เรามาได้ลองฝึกโดยตลอดนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเลือกหัวข้อการเรียนรู้ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษกับ elsa นะครับแบบว่าเหมือนมีโค้ชส่วนตัวมาสอนเราถึงที่บ้านนะผมพิเศษมากๆสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะผมสามารถใช้โค้ดพิเศษ Fit and Travel เพื่อซื้อแพ็กเกจ ELSA Pro ได้ที่ลิงก์ใต้คำบรรยายคลิปนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเพราะว่าเขามีโปรที่แบบสามารถซื้อครั้งเดียวแล้วก็สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเพียงเท่าไหร่ให้ไทย
5,000
5,000 วู้เยอะไปมีโปรนะผมสามารถซื้อครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้ตลอดชีวิตแค่ 2,444 บาทโคตรถูกแต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่างบน้อยเนี่ยก็สามารถซื้อแบบรายปีได้เหมือนกันนะผมราคาอยู่แค่ 1,119 บาทเท่านั้นเองนะครับย้ำนะครับเฉพาะคนที่ใช้โค้ด Fit and Travel เท่านั้นนะผมเป็นไงบ้างน้องบีมวันนี้มะนาวอร่อยไหมครับผมเอ้ยเมื่อกี้กินมะระไปยัง
ยัง
ไม่กินเหรอต้องลองแล้วแหละไหนๆอ่ะผมกินแล้วต้องให้น้องบีมลองสักหน่อยแล้วกัน เอา คำใหญ่ๆก็ได้เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยเคี้ยวเลย อร่อยไหม
หวาน
หวานมากเอ้ยหวานมากเห็นไหมเอ้ยบอกเลยว่าหวาน <laughs> ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องบีมมากนะผมที่อุตส่าห์มาทำ challenge ฝึกภาษาอังกฤษกับเรานะผมนี่ในโทรศัพท์ตอนนี้โหลด ELSA Speak ไปยัง
ยัง
ต้องไปโหลดแล้วเดี๋ยวใช้โค้ด Fit and Travel แล้วก็ใช้งานฝึกรับรองแป๊บเดียวเป็นแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมนะผมไปโหลดแอป ELSA Speak มาฝึกภาษากันได้นะผมและก็พิเศษใช้โค้ด Fit and Travel นะครับผมวันนี้ผมกับน้องบีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผมบ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า